สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน อ่ะคุณครูขอสอบถามหน่อยว่า บ้านใครปลูกเห็ดบ้างอ่ะยกมือขึ้นค่ะ
ผมครับ
เออ อ่ะเดี๋ยวจะถาม ส่วนมากจะปลูกเห็ดอะไรอ่ะ คนห้องปลูกเห็ดอะไรคะ อ๋อ เห็ดนางฟ้า อ่ะ เห็ดอะไร เห็ดขอนขาว คุณไอด้าปลูกอะไรคะ เห็ดนางฟ้า อ่ะ เพื่อนบางคนใช่ไหมยังไม่รู้จักว่าเห็ดในชุมชนเรามีเห็ดอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ครูจะมาแนะนำเนาะอ่ะอะไรบ้างแถวชุมชน
ไอ้ได้นิ่งๆที่ขยาย
อันนี้เป็นสีขาวๆแบบนี้ เรียกว่าเห็ด เห็ดนางฟ้า เออ เห็ดนางฟ้าทำอะไรได้บ้างอะ
เอาไปหมกเอาไปแกงไปแกง
เออเอาไปหมกเอาไปแกงใช่ไหมคะอร่อยไหม
เสพหลาย
อร่อย อันนี้เห็ดอะไร
เห็ดแค่
เห็ดขอนขาวครูชอบมากนะเห็ดอันเนี้ย
มัน
มันเป็นดอกเล็กๆใช่ไหม
มัน
เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้เคยกินบอ
เฮ้ย
เออ นั่นล่ะ ต่อไป
เห็ดเห็ด
เห็ดบดใช่ไหมปลูกใช่ไหมอ่ะ มันจะเป็นเหมือนแข็งๆนิดนึง ใช่ไหม แต่อร่อย บางคนยังไม่เคยกิน ลองไปซื้อเด้ออยู่ตลาดเด้อ
เห็ดฟางเห็ดฟางแกงกับหน่อไม้อร่อยมากเลยอันเนี้ย
ต่อไป เห็ดฟาง แกงกับหน่อไม้ ใครใครชอบ
เห็ดฟางหนูหนู
เออ ส่วนมากชอบเนาะ มันจะเป็นกลม ถ้าอยากรู้ว่าเห็ดสองชนิดเนี้ยมีทั้งหมดกี่ก้อนเอาสองชนิดนี้มาทำอะไรกัน เอามา บวกกันก่อน บวกกันปุ๊บเราจะได้ตรงนี้ อ่า ได้ตรงนี้ก็คือข้างบนมา ได้ข้างบนมาคือเห็ดทั้งหมด มา ทีนี้นำส่งลูกค้าแล้ว สองแสนหนึ่งหมื่นก้อน สีเขียวคือนำส่งไปแล้ว โจทย์ถามว่าเหลือที่ยังไม่นำส่งเท่าไหร่ เอาเอาทั้งหมดมาทำอะไรกับที่ส่งไปแล้วคะ
มันลบค่ะ
เอามาลบกันใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็จะได้คำตอบอ่ะ โจทย์ของเราจะเป็นประมาณนี้
สุรีซื้อเห็ดมาทั้งหมดเก้าแสนแปดหมื่นขีดซื้อเห็ดนางฟ้ามาห้าแสนห้าพันขีดซื้อเห็ดบดน้อยกว่าเห็ดนางฟ้าสุรีซื้อเห็ดนางฟ้ามาจำนวนเท่าไหร่
เดี๋ยวเราจะมาสรุปร่วมกันเนาะสรุปแล้วโจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์ให้ เห็ดทั้งหมดมาใช่ไหมคะอ่ะแล้วก็ให้เห็ดอะไรมาอีกหนึ่งอย่าง เห็ดนางอะไร เห็ดนางฟ้าเสร็จแล้วเขาถามหาเห็ดอะไรคะ เขาถามหาเห็ดบดแสดงว่าเราจะเอาเห็ดทั้งหมดกับเห็ดนางฟ้ามาทำอะไรกัน เอามาลบกันถึงจะได้เห็ดบดตอบเท่าไหร่คะข้อนี้
สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันขีดค่ะ
อ่ะตอบสุรีซื้อเห็ดบดมาสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันขีดโอเค อ่ะ สำหรับวันนี้เนาะใครที่เสร็จแล้วก็ส่งโอเค